จ๊ะเอสวัสดีค่ะทุกคน เจอกับป้าโอ๊ตในห้องอันสวยงาม <laughs> สวยงาม คิดว่าสวยงามนะทุกคน ทุกคนต้องคิดว่าสวยงามนะ วันนี้นะคะโอ๊ตมีเรื่องที่จะมาคุยแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเหมือนทุกๆ ครั้งที่โอ๊ตมาพูดเนี่ยนะ ให้คุณอะคอมเมนต์เอาไว้นะว่า สิ่งที่คุณไปเจอมาแล้วก็คุณคิดเห็นเป็นยังไงนะ เราจะพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวของทุกๆคนนะคะป้าโอ๊ตเนี่ยมาอยู่อเมริกาใช่ไหมประมาณ 10 กว่าปีแล้ว สิ่งที่ป้าโอ๊ตอะชื่นชอบมากๆเลยนะ ของคนที่นี่นะ คนที่นี่เนี่ยเป็นทั้งฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งก็ชนชาติอื่นที่อยู่ในอเมริกาที่ป้าโอ๊ตเห็นป้าโอ๊ตไม่ได้ไปทุกรัฐยังไม่ครบนะ แต่โดยถัวเฉลี่ยทั่วๆไปที่ป้าโอ๊ตไปเจอมาเนี่ยนะเขาจะพูดคำติดปาก ฟังดูแล้วเนี่ยดีนะคำที่ติดปากก็คือการทักทายคำทักทายเขาจะถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เออสบายดีไหม How are you อันนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีคำที่ติดปากอีกคือ ขอบคุณ thank you ขอบคุณ แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกคำหนึ่งก็คือ ขอโทษ sorry sorry ขอโทษ สามคำนี้จะติดปากของทุกๆคนที่อเมริกามากๆ ที่โบ๊ทไปเห็นมานะ เพราะว่าไม่ใช่ 100%หรอก อาจจะมีสัก1หรือ2%โบ๊ทเฉลี่ยของโบ๊ทเองนะ ที่เขาไม่พูด โดยส่วนใหญ่แล้วที่โบ๊ทเจอมาเนี่ยเขาจะพูดคำชม เขาจะพูดโดยมารยาทหรือพูดจริงก็ไม่ว่ากันนะหลายๆคนที่โบ๊ทสัมผัสได้เนี่ยเขาพูดด้วยมารยาท หลายๆ ครั้งเนี่ยมีคนมาชมโบ๊ทไงเขาชมทั้งๆที่เขาไม่ได้มองเลยนะ แต่เขาก็ชม <laughs> มันก็เป็นสิ่งดีนะ ก็ทำให้รู้สึกคนฟังรู้สึกดีดีกว่าที่จะมาต่อว่ากัน แต่ว่าเวลาเราเจอบ่อยๆบ่อยๆแบบนี้เนี่ยโบ๊ทเคยเจอตอนที่โบ๊ทเรียนหนังสือไง แล้วก็มีคนมาชมหลายสิ่งหลายอย่างแบบตลอดตลอดเลยอะแล้วโบ๊ทสังเกตได้ว่าบางคนอะเขาไม่ได้เห็นไม่ได้มองด้วยซ้ำอะแต่เขาชมอะเราก็คิดสิเวลาเจอบ่อยๆอะขนาดว่าเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะมากมายอะเพราะว่าไม่อยากที่จะทำให้ตัวเองมีความรู้สึกขุ่นขึ้นมาในความคิดในใจอะก็เลยจะไม่เก็บอะไรมาก แต่เวลาเราเจอบ่อยๆบ่อยๆมันก็มีบ้างไงยังเป็นมนุษย์อยู่โป๊ก็คิดไปว่ารำคาญนะ คนที่แบบมาชมอ่ะแล้วก็ไม่ได้ดูยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้มองเลยชมไปก่อนอย่างเงี้ยมันก็เกิดความรำคาญเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงใจแต่สิ่งที่ชอบคือมันเป็นการพูดที่ติดปากตามมารยาทไงมันทำให้คนได้ยินอ่ะรู้สึกดีถ้าโดยทั่วๆไปมันเป็นสิ่งดีนะและเรื่องของการพูดขอโทษขอบคุณอย่างเงี้ยพวกก็ว่ามันเป็นสิ่งดีนะแล้วโบได้เห็นเองว่าฝรั่งเนี่ยเขาสอนเด็กๆสอนลูกเขาเลยอ่ะเพราะโบเห็นมันมีเด็กเล็กๆแล้วเขาก็ทำอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะแล้วเกี่ยวข้องกับโบเนี่ยแล้วโบก็แบบเหมือนกับไปช่วยเด็กเขาหรือไปให้ของหรือไปหยิบอะไรให้เด็กประมาณเนี้ยนะแม่หรือพ่อที่อยู่นะตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดเลยว่าพูด thank you สิพูด please ด้วยนะอย่างเงี้ยเขาสอนนะคะเขาสอนว่าแบบ ดีจังเลยอ่ะที่ไทยอ่ะก็จะมีทั้งที่พูดและไม่พูดเพราะอย่างประสบการณ์ที่โบ๊ทเคยอยู่ไทยเคยทำงานร่วมกับผู้คนเจอคนเนี่ยก็มีทั้งคนที่ไม่เคยขอบคุณไม่เคยที่จะขอโทษก็มีนะโบ๊ทเจอมานะสิ่งที่โบ๊ทชอบในความเป็นไทยของเราเนี่ย ซึ่งโบ๊ทไม่เจอในประเทศที่โบ๊ทอยู่นี้คือความ เคารพผู้ใหญ่เราต้องแสดงออกเพราะว่าที่คนที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาจะไม่มีการแสดงออกในเรื่องของผู้ใหญ่กับผู้น้อยไงโบ๊ทชอบตรงที่ว่าผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่แต่ไม่ใช่ว่าต้องฟังแล้วก็ผู้ใหญ่ จะใช้ความเป็นผู้ใหญ่มาบอกว่าฉันเป็นผู้ใหญ่เธอต้องเชื่อฟังเธอต้องทำตามฉันสิ่งนี้โบ๊ทเป็นสิ่งที่โบ๊ทไม่ชอบในความเป็นไทยกับบางกลุ่มบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะเพราะคนไทยที่เขาให้อิสระ ในเรื่องของความคิด ก็มีเยอะไม่ได้แบบจะต้องมาชี้ให้ทำนู่นนี่คือบอกแต่จะคุณจะทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะของฝรั่งเนี่ยไม่มีไงฝรั่งเขาจะเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็บอกอะแต่เด็กจะทำไม่ทำก็เรื่องของเด็กคือเด็กที่อายุ18ไปแล้วอะเขาจะจัดว่ามันเป็นผู้ใหญ่แล้วดูแลตัวเองได้แล้วสิ่งที่โบชอบในความเป็นไทยก็คือเวลา เด็กเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้มตัว ต้องพูดขอโทษขอผ่านหรือบางบ้านเนี่ยสอนกันมาคือต้องคลานเข่าเอ้ยป้าโอ๊ตอะเคยนะเด็กๆผ่านผู้ใหญ่ที่เขานั่งอยู่เนี่ยพอเดินผ่านไม่ได้นะต้องคลานผ่านไปต้องก้มหลังผ่านไปนะเฮ้ยอยู่ในวังอยู่ในวัง <laughs> เปรียบเทียบนะไม่ได้อยู่ในวังจริงๆหรอกที่บ้านโอ๊ตอะ ญาติทางปู่ทางย่า ทางตาทางยายอย่างเงี้ยเขาสอนมาแบบนี้จริงๆแต่ถามว่าโตมาเนี่ยทำไหมก็เวลา กลับไปเจอผู้ใหญ่ถ้ามีโอกาสก็ทำแต่จะบอกว่ามันติดตัวโบ๊ทมานะกับฝรั่งเองเนี่ย โบ๊ทก็ไม่เดินแบบผ่านถ้าฝรั่งนั่งอยู่อ่ะโบ๊ทก็ไม่ได้ผ่านแบบเดินค้ำหัวเหมือนคนไทยบอกว่าเดินค้ำหัวผู้ใหญ่อย่างเงี้ยไม่นะ โบ๊ทจะติดแล้วก็เวลาเจออ่ะอย่างเจอผู้ใหญ่ที่เป็นฝรั่งอ่ะโบ๊ทจะยกมือสวัสดีเขาอยู่เลยนะโบ๊ทยังติดอยู่อ่ะ เขาก็เฉยๆเขาก็ไม่อะไรนะการยกมือสวัสดีเนี่ยบางครั้งโบ๊ทก็เห็นฝรั่งเขาก็ทำนะแต่เขาไม่ได้ทำแบบสวัสดีของเราเขาจะทำเป็นเหมือนแบบขอร้องโบ๊ทก็ไม่เข้าใจว่าเขาได้ตรงนี้มาจากไหนหรือเขาได้มาจากคนไทยวะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มีหลายๆคนนะแล้วก็สิ่งที่โบ๊ทชอบของบ้านเราอีกอย่างหนึ่งก็คือการสวัสดีนี่แหละโบ๊ทว่ามันเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยเพราะไม่มีที่ไหนก็ทำอย่างประเทศอื่นนะที่เขามีการทักทายแบบอื่นเขาก็มีอ่ะก็ยังมีบางประเทศที่เขาทำเหมือนกันอย่างเงี้ยก็มีนะแต่ว่าการสวัสดีเนี่ยโบ๊ทมองว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราของไทยเราเลยนะการเคารพผู้ใหญ่แล้วก็การเดินผ่านผู้ใหญ่เราต้องอ่อนน้อมก้มตัวไม่ใช่แบบเดินตรงๆอันนี้เป็นสิ่งที่โบ๊ทชื่นชอบนะการที่เราไม่พูดกับผู้ใหญ่ แบบเหมือนเป็นรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยโบ๊ทชอบนะ เด็กน้อยต้องถ่อมตนต้องอ่อนน้อมอะไรเงี้ยกับผู้ใหญ่อะแต่ฝรั่งเขาไม่มีนะ ตอนโบ๊ทเรียนนักเรียนอะ ในห้องเว้ยเขาคุยกัน คุยแล้วก็คุณครูก็เข้ามาแล้วคุณครูเขาก็แบบพูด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 แล้วมันมีเด็กคนนึงอ่ะมันก็แบบพูดพูดพูดไม่หยุดอ่ะครูเขาก็เอาปากกาเมจิกตัวโตๆโยนไปหานักเรียนแต่ถ้าเป็นครูไทยโยนก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า ทีนี้ครูก็โยนไปปุ๊บแล้วเด็กนักเรียนก็หยุดก็หัวเราะเขาไม่ได้ดุไม่เลยนะเด็กนักเรียนเนี่ยแทนที่จะเอาปากกาเนี่ยนะเดินอ้อมให้ครูมันก็โยนปากกาคืนครูเหมือนเดิมเฮ้ยแบบนี้ทำกับไทยไม่ได้ใช่ปะ <laughs> เนี่ยมันก็เป็นแบบสิ่งที่โบ๊ทมองว่าเอ้ยความเป็นไทยของเราอ่ะโบ๊ทก็ยังชอบในเรื่องของเด็กกับผู้ใหญ่อ่ะคือต้องมีความอ่อนน้อมอ่ะโบ๊ทชอบจุดนี้ของความเป็นไทยนะแต่ว่า หลายๆจุดที่มันมากเกินไปในความคิดของโบ๊ทคืออย่างที่บอกไปแล้วว่า ถ้า เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ต้องบอกให้เด็กเธอต้องทำตามฉันทุกอย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะผิดจะถูกหรือเด็กเด็กค้านไม่ได้อ่ะอันเนี้ยสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่โบ๊ทไม่ชอบนะคะแต่โบ๊ทชอบในส่วนที่ให้เด็กมีอิสระในการคิดในการตัดสินแล้ว ผู้ใหญ่ก็คอยช่วยเหลือแนะนำแต่เด็กที่แบบมันเกินไปจริงๆเลยไม่ได้แบบมีความเคารพใครแล้วก็ไม่มีความเชื่อใครเลยเชื่อแต่ตัวเองแล้วก็ทำแต่สิ่งที่มันไม่ดีไม่ดีแย่ๆอย่างนี้ปุ๊กก็ไม่ชอบนะแล้วคุณล่ะคะ มีอะไรยังไงบ้างในสิ่งที่คุณไปเห็นหรือไปสัมผัสหรือคุณอยู่แล้วคุณเจอในสิ่งแวดล้อมของคุณในเรื่องของความแตกต่างของ ที่นั่นกับของไทยที่คุณชอบหรือคุณเห็นว่าเอ๊ะมันดีกว่าหรือไม่ดีหรือยังไงนะมาเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย